โดยกระบวนการเนี่ยถ้าทำแบบนี้ผมเข้าใจพวกเราทำมาแล้ว ถ้าจะวิจัยเนาะหนึ่งเราเตรียมคน เตรียมพื้นที่ และพัฒนาโจทย์ในพื้นที่ ต้องมีคน คนวิจัยนะที่ร่วมกับเรา แล้วก็มี ตัวพื้นที่ที่เราเลือก และประเด็นนะที่ทำ พอเรามีประเด็นทำแล้วก็มีการเก็บข้อมูลใช่ไหมเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ วิเคราะห์เบื้องต้นนะวิเคราะห์เบื้องต้นพอวิเคราะห์เบื้องต้นเราก็มาวางแผนทำใช่ไหมว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังจะลงมือทำอะไร ทำไปเสร็จ ก็เกิดผลออกมา เราก็จะวัดผลที่ออกมาใช่ไหมตกลงมันเกิดผลอะไรบ้าง เรียกว่าทบทวนสรุปนะ ความจริงงานวิจัยอยู่แค่สามตัว นะ การเตรียม การทำ Basic Research กับการทำ Action Research ผมยองแยกแบบกำปั้นทุบดิน เตรียมหนึ่งระยะที่หนึ่งเตรียมระยะที่สอง Basic Research ระยะที่สาม Action Research ส่วนระยะที่สี่ มันให้เห็นความยั่งยืนของโครงการ หลังจากเราถอนมาแล้วหลังจากเราไม่ทำไม่อยู่ตรงนั้นแล้วงานเดินต่อไหม ถ้ายังเดินต่อได้ แนวโน้มความยั่งยืนมันมี มันมี เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวอธิบาย ความยั่งยืนโครงการ เพราะฉะนั้นนักวิจัยก็ทำหน้าที่บริหารจัดการและปฏิบัติการวิจัย นักวิจัยชุมชนปกติประมาณ สิบถึงสามสิบ คนต่อโครงการบางโครงการเป็นร้อยนะ เป็นนักวิจัย ที่ ผมเพิ่งไปลำปางมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว ที่ลำปางผม ยุให้ขึ้นโครงการ นวัตกรรม นวัตกรรมชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน เราไม่เรียกว่าหมอกควันเพราะหมอกหมอกรู้สึกมัน มองเชิงโรแมนติก พอฝุ่นมันเริ่มมองเชิงเนกาทีฟ <laughs> พอหมอกหมอกหมอกสายหมอกมองเชิงโรแมนติกนะ พอฝุ่นควันปั๊บชักมองเออชักเริ่มเห็นเป็นปัญหา ก็ทำศูนย์วิจัยนวัตกรรมชุมชนปรรัฐธรรมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้งบประมาณไปตั้งกี่พันล้านผมไม่แน่ใจ ทำเรื่องเรื่องชุดนี้ แล้วก็ หน่วยงานในพื้นที่ก็ได้เงินไปไม่รู้กี่ ร้อยล้านไปใช้ แล้วปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้ ก็ลองเอาจากของจริงข้างล่างไม่ใช่ของเราจะแก้ได้ทั้งหมดนะแต่ของเราจะได้ความรู้อะไรบ้างเพื่อเป็นฐานในการที่จะเดินต่อ ถ้าไม่มีความรู้ชุดนี้ มันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาฝุ่นควันได้ ถ้ามองว่าเกิดจากการเผานะเออจะแก้ปัญหายังไงเพราะเผาคนข้างล่างคนเผา บางส่วนนะ เออจะแก้ปัญหายังไงเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้จะเป็นแต่ความรู้ตรงนี้ มันไม่ถูกสถาปนาเข้าไปในหัว ของนักวิชาการหรือในหัวของหน่วยงาน หรือแม้แต่ในหัวของนักการเมือง ความรู้แบบนี้ไม่ถูกสถาปนาเข้าไป แล้วเสียงที่ชาวบ้านพูด มันเบา คุณตะโกนเสียงยังไงเขาก็ไม่ได้ยิน นายกกระซิบเนี่ย เขาได้ยินหมด เสียงเป็นเรื่องสำคัญเสียงมาพร้อมอำนาจ ใครมีอำนาจ เสียงมันดังโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นชาวบ้านไม่มีเสียงเราต้องการให้ชาวบ้านมีเสียง เพราะฉะนั้นชาวบ้านจะมีเสียงได้ชาวบ้านต้องมีของจริง ถ้าจะป้องกันการ เผา ถ้าชาวบ้านบอกต้องเข้าใจธรรมชาติการเผาและเหตุแห่งการเผาชาวบ้านไม่ใช่อยู่จะไปห้ามปุ๊บปั๊บชีวิตเขาอยู่ยังไงจะแก้ไขยังไงต้องเข้าใจนี้เห็นไหมเสียงเขาเริ่มได้ยินแล้วเออชาวบ้านลองจัดการกันเอง ก็เริ่มเปิดโอกาสให้ชาวบ้านแล้วปรากฏว่าพอชาวบ้านเริ่มทำ ดึงหน่วยงานมาทำด้วยได้ หน่วยงานทำฝ่ายเดียวนะดึงหน่วยงานอื่นมาท่วม ไม่ค่อยอยากมา อันนี้น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นการที่ชาวบ้านตัวตั้งการสร้างระบบบูรณาการโอกาสเป็นจริงมากที่สุด บูรณาการหน่วยงานที่ลงไปเป็นแท่งๆได้เพราะเอาของจริงข้างล่างเป็นตัวตั้ง จะบูรณาการต้องคิดถึงตัวเองก็ต้องเดินด้วยไม่รอคนอื่นอันเดียว ถ้าตัวเองเดินจะเริ่มเดินยังไง และใครต้องมาช่วยก่อนช่วยหลังต้องดึงแบบนี้นี่คือการบูรณาการในกระบวนการนะ อันนี้คือเรื่องเรื่องสำคัญของการจัดการ เพราะฉะนั้นการทำอันนี้มันต้องการกระบวนการที่ละเอียดอ่อน และสุดท้ายมันเกิดพลังคุณค่าและความสุข อันนี้เป็นมอตโต้เมื่อปี สองห้าห้าสอง ไม่ทราบมีใครได้มาร่วมไหมตอนปีสองห้าห้าสอง สิบปีวิจัยท้องถิ่น เราบอกงานวิจัยท้องถิ่นมันสร้างพลัง สร้างคุณค่าและความสุข ที่มามอตโต้นี้เพราะผม เป็นคนประเมิน ประเมินงานวิจัยท้องถิ่นตอนนั้น พบว่างานวิจัยท้องถิ่นมีคุณค่าแต่ไม่มีพลัง มีคุณค่าแต่พลังไม่พอ ก็เลยพยายามหยิบไม้เกิดพลัง มันมีค่ามันมีอยู่เล็กๆตามหมู่บ้านต่าง มันพลังมันมีอยู่มีเพื่อการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมันยังไม่มากพอ ก็เลยเกิดความคิดเรื่อง ต้องมีพลังและมี มีคุณค่าและต้องมีพลัง แล้วถ้าเราทำความถ้าถ้าเราจะวิจัยชีวิตและชุมชนก็ต้องรู้จักชีวิตและชุมชน ปกติเวลาเราจะทำอะไรเราลืมชุมชน อยากทำการเกษตรก็ทำไปเลย อยากทำอะไรก็ทำ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิด แต่มันจะไม่รอบด้านพอ ไม่รอบด้านพอ ถ้าเราทำการเกษตรในพื้นที่มันต้องรู้จักคนในพื้นที่และรู้จักพื้นที่ที่เป็นของจริง การทำความคุ้นเคยพื้นที่และคนในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญ เห็นไหมได้ความได้เปรียบของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเพื่อชีวิตเนื่องจากเป็นคนในพื้นที่ นะ เป็นคนในพื้นที่เพราะให้เราคุ้นเคยกับพื้นที่ แต่ต้องระวังนะความเป็นคนในพื้นที่ก็มีข้อเสียเปรียบ เพราะความเป็นคนพื้นที่เนี่ย มันก็เลยถูก เขาแบ่ง เป็นพวกกำนันเป็นพวกผู้ใหญ่ เป็นบักลา เคยเห็นมันตั้งแต่เด็กๆมันจะมีเออมันมีนัยยะอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นความเชื่อถือก็จะต่าง จากนักศึกษาซึ่งเป็นคนนอกไปนักศึกษาที่เป็นคนนอกไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านจะเอ็นดู เอ็นดูเพราะเป็นคนนอก เป็นคนนอกเป็นลูกหลานแต่เป็นคนนอก ก็จะเอ็นดู เพราะฉะนั้นเวลาจะร่วมไม้ร่วมมือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้อันนี้ต้องดูนะไม่ใช่ทุกอย่างมันจะ มันจะใช่หมดมันจะมีรายละเอียดเล็กน้อยอยู่นะ ตัวสำคัญคือให้ได้โจทย์ที่เป็นของพื้นที่ ได้ทีมเป็นของพื้นที่ได้ทีมของพื้นที่ นี้เวลาเราทำความเข้าใจชุมชนตัวนี้ตัวสำคัญนะ อาจารย์ ศรีศักดิ์วลิโพดม คน เวลามองพื้นที่ เรามองเห็นคนไหม ถ้ามองไม่เห็นคนจบ นะ มองพื้นที่ถ้ามองไม่เห็นคนจบมองกรุงเทพมองเห็นอะไรมองเห็นตึกจบ ต้องเห็นคนกรุงเทพ ตัวสำคัญคือหนึ่งต้องเห็นคนก่อน ใช่ไหมแล้วคนเขามีปากมีท้อง คนมีปากมีท้อง มีวิธีการผลิต แล้วไม่ใช่คนมีปากมีท้องเดียวคนมีความสัมพันธ์มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีเจ้ามีนาย มีความสัมพันธ์นะ มีลูกไล่นะ มีเจ้าหนี้มีลูกหนี้เยอะแยะเลย แล้วที่สำคัญ มันมีระบบคิดและคุณค่าก็อยู่ งานวิจัยเราลงเลี้ยงล้วงไม่ค่อยถึง พอล้วงไม่ถึงเราเลยไม่เข้าใจคน เราไม่ค่อยเข้าใจคน นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน คนมีระบบคิด เวลาระบบคิดมันแต่แต่ละคนก็คิดต่างกันอันนี้ก็เป็นปัญหาว่า เวลาจะ ทำความเข้าใจทำความเข้าใจยังไงมัน ปกติทุกอันมันจะมีทั้ง ขอโทษนะขอใช้ภาษาเป็นบางอันเป็น common factor บางอันเป็นเรื่องร่วม เป็นความคิดร่วมๆกัน บางอันเป็นความคิดเฉพาะ เป็น specific factor เพราะฉะนั้นเวลามองต้องต้องแยกเห็นว่าเออเรื่องนี้ เป็นเรื่องรวมๆของพื้นที่นี้เรื่องหลักพื้นที่นี้ แต่อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะของตรงตรงนี้ คือถ้าเราแยกแบบนี้ได้มันจะมองมองสามารถมองเห็นได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาชีวิตและชุมชนท้องถิ่น จึงต้องการเข้าใจระบบ คิดและคุณค่าเรื่องชีวิตและชุมชน ต้องการเข้าใจวิถีการผลิต ของที่นั่น เข้าใจระบบความสัมพันธ์ของที่นั่น ไม่มีอะไรที่มันแยกออกจากกันได้ สังคมทุกวันนี้มันมีอยู่สี่อย่างนะ อันแรก เป็นพลวัต dynamic นะ more dynamic นะเปลี่ยนแปลง มาก บางอันก็เปลี่ยนแปลงช้าแต่บางอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว อันที่สองความซับซ้อนสูง มัน complicate เยอะ พอซับซ้อนสูงเนี่ยมันใช้อะไรง่ายๆไม่ได้ อันที่สามมันโยงใยต่อเนื่องหมด มันไม่ได้ไม่ได้แยกโดดๆนะ แยกข้าวเรื่องข้าวอันเดียวนะ ข้าวโยงใยกับน้ำโยงใยกับดินโยงใยคนซื้ออยู่เมืองจีน โยงใยคนส่ง โยงใยคนกิน พวกมันเยอะแยะเลย โยงใยผู้กักเก็งกำไร มันจะเห็นอะไรเยอะเลยนะ แล้วที่สำคัญทุกอย่าง มัน uncertainty ไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยนิ่งไม่เสถียร ไม่มีอะไรเสถียรสักอันเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้นิ่งไม่ได้ กระบวนการเรียนรู้ต้องไม่เสถียรแต่ต้องมี guideline และอย่ายึดไกด์แบบตายตัวนะเป็นคัมภีร์ ใช้เป็น guideline นะ กระบวนการทำงานทุกอย่างต้อง อย่ายึดเป็นคัมภีร์ใช้เป็น guideline แล้วก็ปรับเอาตามสภาพมันมีตัวหลักบางอย่างนั่นเองเดี๋ยวเราทำไปก็จะรู้เพราะฉะนั้นการพัฒนาชีวิตและชุมชนท้องถิ่นจึงต้องการการทำความรู้จักชีวิตและชุมชนเชิงลึก ถ้าไม่รู้จักชีวิตตัวเองแล้วจะตกลงจะออกแบบชีวิตตัวเองไปยังไง ออกแบบเชิงเพ้อฝันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าออกแบบเชิงเป็นจริงจะเอายังไง